ฮัลโหลเดี๋ยวพ่อไปรับนะ
วันนี้ เป็นวันปิดภาคเรียนของลูกสาวผม ทุกๆครั้ง ที่ผมมารับเธอ ผมก็อดนึกถึงเรื่องราวของตัวเองไม่ได้ และความบังเอิญ หรือว่าเป็นเพราะความตั้งใจของตัวผมเอง ที่ผมมาเปิดร้านอยู่ริมทางรถไฟ ทุกๆครั้ง ที่ผมได้ยินเสียงแตรของรถไฟ เสียงเหล็ก ที่เสียดสีกับเหล็ก เสียงของระฆัง ที่เป็นสัญญาณปล่อยขบวน มันเป็นเสียงที่ย้ำเตือนผม ให้ผมต้องนึกถึงเรื่องราว ความผูกพัน ของผมกับเพื่อนๆ มันเป็นวันที่เราได้เดินทาง ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ ในพื้นที่แปลกตา ก็ไปเที่ยวกันนั่นแหละครับ เป็นวันที่เราได้ปลดปล่อย ในเรื่องราวของการเรียน เรื่องของหนังสือ และตัวเลข เราจะไปพักสมอง ไปกันเรื่อยๆ ไปแบบไม่ต้องมีจุดหมาย ไม่ต้องพะวงอะไร และในการเดินทาง ผมว่าจุดหมายของมันอะ ไม่สำคัญเท่าเรื่องราวของระหว่างทางหรอก เราได้เห็นผู้ร่วมเดินทางในสาขาอาชีพต่างๆ ได้เห็นผู้คนแปลกหน้า สำคัญที่สุดเลย คือพวกเราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน เราสนทนากัน โดยที่ไม่มีความกังวลใจ จะกังวลทำไมล่ะครับ เดินทางก็ฟรีนี่ ทริปเนี้ย มันเป็นทริปสั่งลา ที่ก่อนที่เราจะต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง ไปตามฝันของตัวเอง
เฮ้ย ถ้าสักวันหนึ่งอ่ะเราต้องแยกกันอยู่อ่ะ มึงจะลืมกูไหม
มึงเห็นทางรถไฟเส้นนี้ป่ะ มึงรู้ป่ะมันไปสิ้นสุดที่ไหนวะ
กูก็ไม่รู้ว่ะ
ก็เหมือนมึงกับกูแหละเพื่อน ตอนเป็นเพื่อนอะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสิ้นสุดที่ไหน
เออ
กูไม่มีวันทิ้งมึงหรอก
เฮ้ยจะไปกันได้หรือยัง
แล้ววะ
ผมบอกกับตัวเองอยู่เสมอ ว่าถ้าผมยังคงจำเสียงต่างๆของรถไฟได้ ผมไม่มีวันลืมมันเลย เพื่อนคนนี้ และอีกหลายๆคน
ทำไมพ่อถึงชอบให้หนูนั่งรถไฟ
เพราะพ่อเป็นลูกสาวคนเดียว พ่อก็ต้องฝากลูกสาวของพ่อไว้กับสิ่งที่พ่อเชื่อใจที่สุด